ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พ่อใหญ่เวทครับ เป็นยังไงครับบ่ได้พ้อกันโดนประมาณเดือนหนึงเนาะใหญ่เวทเนาะ
ครับประมาณบ่มีงัวครับ
ประมาณบ่มีงัวประมาณเดือนหนึงครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็เลยเอาของงามๆมาเปิดราคาเลยครับมื้อนี้ แม่ท้องก็ลูกก็เป็น ลูกสาวซูเปอร์แมนครับ แม่ท้องห้าเดือนเพิ่นรับประกันท้องมีใบมีหลอดครับ ลูกก็ลูกซูเปอร์แมน เอ่อแปดเดือนครับ ใบหลอดก็ครบครับ นี่ครับเอามาเปิดราคาให้พี่น้องไปเลี้ยงครับช่วงนี้หญ้าหลายแน่ครับ ฝนก็เริ่มตกมาแล้ว เอ่อ เดี๋ยวมาถามราคาเพิ่นก่อนครับพี่น้อง ต้นคลิปเลย อ่าราคาเปิดไปหลายปานใดเนี่ยเวท
แสนสองห้าพันครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับ
ต่อรองราคาได้บ่เนี่ยเวท
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้องเอาเบอร์โทรเนี่ยเวทเนี่ย
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้อง เบอร์โทรยายเวทครับ ผู้ใดสนใจแม่ลูกลูกแม่ แม่ท้องพร้อมครับเพิ่นรับประกันท้องให้ ท้องก็มีใบมีหลอดครับท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ห้าเดือนครับเพิ่นรับประกันท้องให้นำ สนใจก็ โทรเข้ามาต่อรองราคากับยายเวทเพิ่นเลยครับพี่น้อง แม่ท้ายสูงหลายปานใดยายเวท
ร้อยห้าสิบห้าครับ
แม่ท้ายสูงอยู่ร้อยห้าสิบห้า ส่วนลูกนี่ประมาณร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ร้อยยี่สิบห้าสามสิบนี่นะ
ประมาณนี้ครับพี่น้องลูกลูกสาวเนื้อหนังดีครับลูกสาว ตลอดใหญ่ เอาเดี๋ยวเอาใบเอาหลอด ให้เบิ้งซะก่อนครับพี่น้องเอาบัตรประชาชนเพิ่นเบิ้งซะก่อน นะครับ ใบหลอดแม่ นี่ครับของแม่ครับ กำหนดคลอดประมาณสิ้นปีเพิ่นแล้วครับ สิบเอ็ดพฤศจิกายนครับ หลอดเพิ่นอยู่ นี่ครับหลอดครับ ใบหลอดแม่ครับ ส่วนของลูกครับนี่ครับของลูก ของลูก มันใบใหญ่ครับนี่ครับของลูก ซุปเปอร์แมน นะครับหลอดเพิ่น วันที่ผสม วันที่ คลอดนะครับประมาณนี้ เอาไปเบิ่ง งัวต่อครับ เอาจุงข้างๆจักหน้อยเนี่ยเวียดบัดนี้
เดินลูกเดิน
เบิ่งรายละเอียด
เดินมาเดินมา
ของแม่ก่อนครับพี่น้องเบิ่งแม่
นี่
ครับแม่นี่ใหญ่ดีครับมาเออ ตำนี้บ่มีเด้อเนาะเนี่ยเวียด
รับประกันตำนี้ครับ ขาดกขาถอนขังชุดขังจมหางดอกรับประกันในเบิดครับ
รับประ
รับประกันม่านพร้อมครับ
รับประกันทองรับประกันม่าน ตำนี้ ขาทกขาถอนสวงสุดหางดอกเพิ่นรับประกันตำนี้ให้
ครับ
นมตอนนมจริงมีดอกเนาะเนี่ยเวียดเนาะ
รับประกันในเบิดครับ
เพิ่นรับประกันให้เบิดครับพี่น้องอ่าเป็นตำหนิภายนอกเนาะเนี่ยเวียดเนาะ
ครับ
เบิ่งครับแข้งขาใหญ่ดีสีแดงอยู่ครับพี่น้อง ความยาวความหนาความลึกโครงสร้าง ดีเลยครับพี่น้อง ว่าแม่นี่ ลูกจักตัวแล้วเนี่ยเวียด
สองลูกสามข้างห้องนี่แหละครับ
ลูกสองลูกสามค่าทองครับพี่น้อง ลูกได้มาสองโตลูกสาม ในทองนี่นะครับ เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้อง อยากได้ตัวผู้ตัวแม่ก็ไปภาวนาเบิ่งเอาครับ ดวงไผดวงมันคือกันครับพี่น้อง นี่ครับตำนี้บ่มีรับประกันตำนี้ให้ ราคากะหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทเนาะเนี่ยเวียนเนาะต่อรองราคาได้ครับพี่น้อง
ลองราคาส่งฟรีร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยโล
ถึงใจหอดเฮือนกัก
ตรงปกแน่นอนครับพี่น้องใหญ่ หนาลึก แม่นี่ครับ หางกะลากดินพุ่นละครับเบิ่งดูนะครับ เบิ่งการใจลูกครับลูกกับซุปเปอร์แมน อ่าตัวแม่ลูกลูกแม่ แดงดีก็แม่อีกครับลูกแม่ยังบ่แดงปานใดครับแต่ว่าลูกนี่ แดงดีครับ ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวแดง เงาหางกันใหญ่ครับ เนื้อหนัง ย่นย่นเลยครับลูก อ่าบ่ค่อยแดดปานใดครับมื้อนี้ ถ่ายยามแรงๆก็เลย เป็นสีดๆครับตัวจริงแดงแน่นอนครับรับประกันเลยครับ ลูกกับบ่มีตำหนิเนาะยายเวียดเนาะ
รอครับรับประกันตำนี้ให้เบิดครับ
ลูกกับบ่มีตำหนิครับพี่น้องรับประกันตำหนิคือกัน ทั้งแม่ทั้งลูกครับเอาจุงย่างจักรอบกันนะยายเวียด เพิ่งครับลูกกะตะนอกใหญ่ดีครับตะนอกใหญ่คือแม่เลยครับลูก เดี๋ยวเพิ่นจุงย่างให้เบิ่งครับ ทายงทายางครับพี่น้อง
ยางนะครับนะครับกันยกกันย่อครับย่อดียกดีครับมาลูกมา
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งพญาเวียดเป็นตัวอย่างครับ พญาเวียดก็เป็นเบิ่งเป็นผู้น้อยเลยครับพี่น้องเบิ่งครับ
ดูหน่อยไปเลยครับหูครับ มาลงมาย่างย่างย่างให้พี่น้องเขาเบิ่งซะก่อนเจ้าของ
ทายงทายางครับพี่น้อง กีบลงกีบเรียบก็งามเนาะยายเวียดเนาะ
ใส่เบิดเลยครับ
งามครับพี่น้องนะครับ
ให้ดี
ลูก ลูกลูกสาว แม่ก็รับประกันให้ มีอีกแม่หนึ่งบ่
เอาแม่ม่านครับ
เอาอีกแม่หนึ่งครับพี่น้องเอาแม่ม่าน แม่ผสมตัวไหนเฮียเวทแม่ม่าน
แม่ม่านสมสามหนึ่ง
โอ้ใบอยู่รอรถนี่บ่
สูงร้อยสี่สิบห้า
เบิ่งแม่ม่านครับเอา
มาละทีครับ
แม่ม่านเบิ่ง เบิ่งใบเบิ่งหลอดก่อนครับพี่น้องนี่ครับใบหลอดเพิ่น ใบหลอดครับ วันที่ผสม วันที่สามสิบ สิงหาคมเนาะ กำหนดขอด สิบบิดถึงใกล้ออกที่สนี่ ใกล้สีออกแล้วครับออกเดือนหน้าครับ นี่ครับ เค เอฟ สามหนึ่ง
นิ่งนิ่ง อ่าโอเค
ใบหลอดเพิ่นครับ เอามาเบิ่ง รายละเอียดของงัวครับ
เปิดไปหกสิบเก้าครับ
นี่ครับ เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
ต่อรองได้บ่เนี่ยเวท
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้องหกหมื่นเก้าพันบาทต่อรองราคาได้เอาเบอร์โทรอีกรอบนะเนี่ยเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่ เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรเนี่ยเวทครับผู้ใดอยากได้แม่ลูก แล้วก็แม่ท้อง ท้องรับประกันเนาะเนี่ยเวทเนาะ
ครับรับประกันเลยครับ
รับประกันท้องครับพี่น้อง อ่าตำนี้มีบ่เนี่ยเวท
ผมมีครับรับประกันตำนี้พร้อมครับ
ตำนี้ก็รับประกันครับขาทกขาถอนสวงสุดหางดงหางดอกภายนอกเพิ่นรับประกันตำนี้ให้ครับ นุ่มบ่ติงดอกเนาะ
บ่มีจริงครับรับประกันนี่เบิดไงวะ
บ่มีติงครับ เบิ่งครับโอ้โห
ใช่ครับเงาหางพระจรวดครับหยุด
เดือนหน้าก็ได้กินน้องแล้วครับประมาณวันที่สิบ
หยุดลูก นิ่ง หยุดนิ่ง
เอาหางใหญ่ๆงัวแม่นี่ท้ายหลายบันไดใหญ่เวทท้าย
ร้อยสูงร้อยสี่สิบห้าครับ
ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องเบิ่งครับ
ครับนิ่ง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 
ได้ลูกมาจากตัวแล้วเนี่ยเวท
ลูกสองในท้องครับ
ลูกสองในท้องเด้อครับพี่น้องงัวแม่นี่
ลูกสามหนึ่งครับ
ยังสดๆครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอาครับผู้หรือแม่ก็รุ่นเอาครับ บ่เกินยี่สิบมื้อ ก็ได้กินน้องแล้วครับ อาจุงย่างจักรอบกันนะเนี่ยเวทย่างจักหน่อย
ครับนมมันไข่จ่าไข่จางครับ
นุ่มกลางๆแล้ว นุ่มกำลัง ไข่ สีสะดือก็งามดีครับงัวแม่นี่ความยาวความลึกได้การเลย แต่นอกใหญ่พร้อมครับงัว
ยกหัวขึ้น ยกหัวขึ้นสวยๆ
งัวแม่ม่านแม่นี่ครับ
เดินไปให้เข็มไปยังลูก
หันขามาจักหน่อย
เดินไป
เบิ่งครับ
หมดแล้ว
แต่นอกใหญ่ดีครับงัวแม่นี่
ครับจับมองได้ลูกได้ก็ได้ครับ
เสียงน้อยเวทเนาะ
เครื่องครับยกได้รูปได้ครับ
จกได้รูปได้ใบได้ครับพี่น้อง
รูปได้ใบได้ครับหูครับ อันนี้มาเร็ว นะพ่อพี่
ครับ มักแม่ลูก
ครับใช่เอ้ย
ก็โทรมาต่อรองเอาครับ มักแม่ม่าน
ใช่ใหญ่ใช่หนาลึกครับ
ก็โทรมาต่อรองเอาคือเก่าครับ แม่ม่านก็
ลึกครับเมืองไทยครับ
แม่ม่านก็หกหมื่นเท่าไหร่ก่อนยายเวท
หมื่นเก่าต่อรองกันได้ครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทต่อรองกันได้ครับ ส่วนแม่ลูก
แสนสองห้าพันครับ
ลูกแม่ก็หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับ อ่าซื้อหนึ่งได้สองครับ แม่ม่านแม่นี่
อันนั้นซื้อสองได้สามครับ
ส่วนซื้อสองได้สามครับ แม่ลูกซื้อสองได้สามรับประกันทองทั้งเบิดครับ ทั้ง ทั้งสองแม่เลยครับเป็นรับประกันทองให้ สำหรับคลิปนี้อ่าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอากับยายเวทเอาเด้อครับพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม